สวัสดีค่ะจากขวัญฮอนด้านะคะวันนี้ขวัญมาเตรียมรถส่งมอบให้ลูกค้าอีกแล้วนะคะซึ่งคันที่จะทำการส่งมอบในวันนี้ก็คือ Honda Jazz นั่นเองค่ะ Jazz คันนี้จะเป็น Jazz รุ่น SCVT นะคะราคาจำหน่ายอยู่ที่ 594,000 บาทค่ะสีนี้คือสีขาวทัฟเฟต้านะคะ อย่างแรกเลยขวัญต้องขออนุญาตแจ้งลูกค้าเลยนะคะว่ารถที่เป็น Honda Jazz ตอนนี้ที่ทำการส่งมอบณปัจจุบันเป็นลูกค้าที่จองเข้ามาก่อนหน้านี้นะคะสำหรับลูกค้าที่จองเข้ามาใหม่ตอนนี้ที่ขวัญเปิดรับจองอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะรอรถประมาณ 3-6 เดือนนะคะประมาณ 3-6 เดือนแต่รถที่ทยอยส่งมอบตอนนี้คือรถที่ลูกค้าจองเข้ามาก่อนหน้านี้ประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะคะ สำหรับ Honda Jazz จะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีค่ะให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 117 แรงม้าเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์วนะคะในส่วนของน้ำมันรองรับอะไรได้บ้างก็จะเป็นเบนซิน 9195 แก๊สโซฮอล์ 9195 E10 E20 E85 ก็คือรองรับได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าคันนี้ขวัญมีการตกแต่งอุปกรณ์อะไรเข้าไปบ้างนะคะ ที่เราเห็นตรงล้อนะคะล้อของรุ่นนี้เขาจะเป็นล้อกระทะฝาครอบเป็นมาตรฐานมาจากโรงงานแบบนี้อยู่แล้วลูกค้าสามารถสั่งเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะคะที่ขวัญเพิ่มเติมเข้าไปจะมีในส่วนของไฟตัดหมอกด้านหน้าตรงนี้ค่ะ เพิ่มเติมเข้าไปนะคะแล้วก็มีสเกิร์ตด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะคะจะเป็นสเกิร์ตรอบคันเลย รวมไปถึงบริเวณด้านหลังที่เราเห็นตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นสปอยเลอร์หลังตอนนี้ติดตั้งเป็นแบบ RS นะคะมีเสาอากาศแบบครีบฉลามให้กับลูกค้าด้วยนะคะตอนนี้ขวัญสตาร์ทรถยนต์ไว้อยู่นะ แต่ว่าเสียงค่อนข้างจะเงียบมากๆนะคะตอนนี้สตาร์ทรถไว้อยู่ ภายนอกที่เห็นนะคะมีไฟตัดหมอกมีสเกิร์ตสปอยเลอร์หลังนะคะมีเสาอากาศแบบครีบฉลามแล้วก็มีตรงนี้ค่ะ คิ้วกันสาดด้วยนะคะ ขวัญติดฟิล์มเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ ฟิล์มคันนี้จะเป็นฟิล์ม 3M นะคะแบบดำความเข้ม 60% รอบคันทั้งข้างหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบ 60 ทั้งคันเลยเป็นฟิล์มดำนะคะ สีขาวทัฟเฟต้าไม่ได้บวกในส่วนของราคาสีเพิ่มนะคะสีนี้ไม่ได้บวกราคานะคะจะเป็นราคา 594,000 บาทเลย มีสีจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด4สีนะคะมีสีขาวมีสีดำสีเงินแล้วก็สีเทานะคะสำหรับรุ่น S สีที่มีบวกราคาเพิ่มมีสีเดียวเท่านั้นคือสีดำคริสตัลมุกนะคะจะเพิ่มราคาเข้าไปจากตัวราคารถยนต์594เพิ่มไปอีก 6,000 นะคะเป็นราคา 600,000 บาทถ้วนเลย ที่เราเห็น2จุดข้างหลังตรงนี้นะคะ จะเป็นเซ็นเซอร์หลังนะคะขวัญติดตั้งเพิ่มเติมทำเป็นสีเดียวกันกับตัวรถยนต์ค่ะรถยนต์เป็นสีอะไรเราก็จะทำเป็นสีนั้นนะคะ ภายในมีการเปลี่ยนเบาะนะคะ ถ้าเดิมๆจากโรงงานเลย Honda Jazz ทุกรุ่นทุกเกรดจะเป็นเบาะผ้า ตรงนี้คือขวัญเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าเลือกเบาะหนังเป็นสีแดง คันนี้เป็นเบาะหนังสีแดงค่ะ ตรงช่องด้านหลังตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บเอกสารให้ทั้งสองข้างเลยนะคะ ไฟห้องสัมภาระท้ายติดนะคะ ถ้าเปิดขึ้นจะติดทันทีเลยค่ะ ด้านหลังก็จะมีผ้าคลุม ตรงนี้จะเป็นผ้าที่เราออกจากตัวรถยนต์นะคะ ที่เราเปลี่ยน มีผ้าคลุมรถค่ะ ส่วนยางอะไหล่จะอยู่ด้านล่างลงไปค่ะ เครื่องมือแม่แรงต่างๆอยู่ชั้นนี้นะคะ ลงไปอีกหนึ่งชั้นจะเป็นยางอะไหล่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะคะ แดดค่อนข้างจะแรงตอนนี้ เบาะภายในสีแดงค่ะ เปลี่ยนหมดเลยนะ ตรงแผงด้านข้างตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นหนังค่ะ มีคิ้วบันไดให้ค่ะ เป็นแบบสแตนเลสนะคะ มีแป้นเท้าสปอร์ต แล้วก็มีไฟส่องสว่างเท้าด้วยค่ะ ตอนนี้เราสตาร์ทรถยนต์อยู่นะคะ ไฟที่กระพริบนั่นหมายถึงกล้องกำลังทำงานอยู่นะคะ ถ้าไฟแบบกระพริบแบบนี้คือกล้องทำงานอยู่นะคะกำลังบันทึกอยู่ค่ะ มีวิธีการใช้งานนะคะของตัวกล้องขวัญมีคลิปวิดีโอลงใน YouTube เรียบร้อยนะคะ อยู่หน้าเพจก็มีนะคะสำหรับลูกค้าต้องการดูข้อมูลวิธีการใช้งานวิธีการดึงข้อมูลออกมาจากตัวกล้องทำอย่างไรนะคะ มีคลิปวิดีโอให้ดูค่ะ รุ่น S นะคะ ในส่วนของเครื่องเสียงเขาจะเป็นแบบเครื่องเสียงวิทยุนะคะ มีช่องเสียบ USB ให้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ปกตินะคะ เล่นได้หมดเลย แต่ว่าแค่ไม่มีจอ แต่ว่าลูกค้าก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่าขวัญติดเซ็นเซอร์ถอยให้อยู่แล้วนะคะ 2 จุด เดี๋ยวเราจะทดสอบในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ให้ลูกค้าด้วยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกระบบแอร์ ระบบแอร์จะเป็นแบบมือหมุนนะคะ ไล่ฝ้านะคะ ไล่ฝ้าด้านหน้าค่ะ แล้วก็ AC ตรงนี้ให้เราเปิดแบบนี้นะคะ ถ้าปิดแบบนี้แอร์จะไม่เย็นจะมีแต่แรงลมค่ะ ให้เปิดเป็นสีเขียวแบบนี้เลย มาตรวัดสีส้มนะคะ มาตรวัดจะเป็นสีส้ม น้ำมันเติมให้เต็มถังเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ขวัญมีบริการส่งรถให้ฟรีถึงบ้านอยู่แล้วนะคะ บริการส่งรถให้ถึงบ้านค่ะ แล้วก็มีน้ำมันให้เต็มถังด้วย เข็มไมล์วิ่งไปแล้ว 6 กิโลเมตรจะล้างค่าไม่ได้นะคะ สำหรับคันนี้ลูกค้าจะมารับรถเองที่โชว์รูมนะคะ แต่ว่าขวัญก็มารีวิวตรวจเช็คความเรียบร้อยให้ลูกค้าก่อนเบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวน่าจะประมาณอีกสักครู่ลูกค้าน่าจะมาถึงค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ซื้อรถกับขวัญนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการทราบแคมเปญของรถยนต์ Honda ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ ทุกรุ่นเลยลูกค้าสามารถทักขวัญได้ทางเพจหรือแอดไลน์นะคะ ช่องทางการติดต่อขวัญจะลงไว้ที่ใต้โพสต์นะคะ ทุกคลิปวิดีโอที่ขวัญลงจะมีช่องทางการติดต่อให้ รบกวนลูกค้าแอดเข้ามาทางไลน์หรือทางเพจเลยนะคะ ขวัญจะส่งข้อมูลให้ เพื่อประกอบการพิจารณานะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ